สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีนัดกับเชฟวิกเตอร์อีกแล้วครับแต่วันนี้เราจะไม่ทำของคาวนะครับเราจะมาทำของหวานกันครับส่วนในช่วงของนาทีอร่อยนะครับเราจะมาทำทอฟฟี่ nut กันครับเพื่อใช้โรยหน้าไอศครีมหรือโรยหน้าขนมก็ได้นะครับและในครัวของผมวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูขนมสุดคลาสสิกบราวนี่ครับ เอาละครับวันนี้ผมก็ยังอยู่กับเชฟวิกเตอร์นะครับที่ห้องอาหารทาปัสอีบีโนโรงแรมแกรนด์มิลเลนเนียมสุขุมวิทนะครับแต่วันนี้เราไม่ทำอาหารแล้วครับวันนี้เนี่ยนะครับเชฟ จะทำ white chocolate curd คุณผู้ชมคิดออกไหมครับเหมือนที่เราเคยทำ lemon curd อย่างเงี้ยครับแต่วันนี้จะเป็น white chocolate นะครับซึ่งส่วนประกอบเชฟก็จะมี ตัว white chocolate ตัวครีมนะครับแล้วก็มีตัวโยเกิร์ตนะครับก็ทำให้ white chocolate มีรสเปรี้ยวๆด้วยเล็กน้อยแล้วก็มีผลไม้รวมอันนี้ก็จะเป็น vanilla syrup นะครับจะเป็นไซรัปที่เชฟเขาแช่ไว้กับก้านวานิลานะครับ Shall we start ครับก่อนอื่นนะครับเพื่อที่เราจะละลายช็อกโกแลตได้ใช่ไหมครับเราก็ต้อง อุ่นครีมให้ร้อนเร็วมากๆนะครับท่านผู้ชม5วินาทีนะเตาเขาทรงพลังมากร้อนแล้ว white chocolate ก็ละลายแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่โยเกิร์ตนะครับ อันนี้ก็คือว่าช่วยให้อุณหภูมิเขาลงเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวพลช่วยทำให้อุณหภูมิเขาลงนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเชฟก็จะเตรียมหั่นผลไม้ให้เป็นสวยๆ
For example, here you got more like a tropical fruits and mangoes, and in Spain it's not so common. And there is also many of the fruits I never even seen in Spain. Anything like a jackfruit or durian, all those things, never seen in my life.
เชฟเขาบอกที่บ้านเรามีผลไม้หลายอย่างนะครับที่สเปนก็ ไม่มีอย่างขนุนอะไรเงี้ยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับดูจากเชฟทำแล้วก็คือว่าทุกอย่างหั่นเป็นเต๋าเล็กๆหมดเลยนะครับแล้วก็มา mix กันซึ่งเดี๋ยวก็จะใส่อันนี้เป็น น้ำเชื่อมที่แช่กับก้านฝักวานิลา vanilla bean นะครับ vanilla pod
No, I think it's enough.
อีนะโอเคครับเชฟบอกว่าพอแล้วเยอะแล้ว แล้วก็ใส่ vanilla syrup ลงไปผสม ให้เข้ากัน เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเชฟเขาจะประกอบแล้วครับ โอเค So first of all, you put the white chocolate curd. ทำง่ายมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวจะต้องไป copy เชฟทำบ้าง แล้วเวลา white chocolate มันมีรสเปรี้ยวๆเล็กน้อยจากโยเกิร์ตนะครับ มันทำให้แบบว่าทานสบายขึ้นและทานได้เยอะๆขึ้น ไม่เลี่ยนเกินไป โอเค เสร็จแล้วครับ น่าทานไหมครับ ก็ง่ายๆนะฮะ ข้างบนเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอะไร อันนี้คือไอศครีม passion fruit นะครับ ก็เป็น white chocolate curd นะครับ แล้วก็มี mixed fruit เยอะแยะเลยกับ vanilla syrup นะก็เป็นของหวานที่เชฟเอามาฝากกันในวันนี้นะครับแหมทำอาหารกับเชฟมา 3 วันนะครับ ก็มีแต่เมนูดีๆทั้งนั้นเลย ไว้โอกาสหน้าจะกลับมาใหม่ เชฟครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณเชฟครับ เชฟครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพลก็มีสิ่งดีๆมาฝากกันด้วย ไปดูกันนะครับว่าเป็นอะไรครับ นาทีอร่อย วันนี้นะครับผมจะทำทอฟฟี่ nut นะครับหรือว่าทอฟฟี่ถั่วนั่นเองนะครับวิธีการทำง่ายมากเลยนะครับแล้วเราสามารถเอาไปใช้โรยหน้าไอศครีมทานเล่นหรือโรยหน้าขนมก็ได้นะครับใส่น้ำ2ช้อนโต๊ะลงไปในหม้อนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล 80 กรัมนำไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลายดีหลังจากนั้นก็คอยน้ำเชื่อมของเราขึ้นมาถึงที่อุณหภูมิ 116 องศาเซลเซียสครับหรือว่าน้ำเชื่อมเดือดแล้วก็มีความข้นขึ้นนั่นเองครับใส่ถั่วอัลมอนด์ดิบลงไป 100 กรัมครับคนให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับน้ำตาลของเราจะตกผลึกเป็นสีขาวแล้วก็เกาะตามเม็ดถั่วเราก็คนต่อไปครับคนไปจนน้ำตาลที่เกาะตามเม็ดถั่วเนี่ยนะครับกลายเป็นคาราเมลสีเข้มเมื่อเราได้สีคาราเมลแล้วนะครับเราก็เททอฟฟี่ nut ของเราลงบนแผ่นกันความร้อนหรือว่าจะใช้เป็นกระดาษไขก็ได้นะครับพักจนเขาเย็นตัวลงครับใช้เวลาประมาณ10 นาทีหลังจากนั้นเราก็หักเป็นชิ้นๆสามารถนำไปแต่งหน้าเค้กได้เรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถมีทอฟฟี่ nut ที่ป่นหยาบๆนะครับเอาไว้โรยหน้าขนมหรือไอศครีมของเราก็ได้ครับ วันนี้เราจะทำขนมอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกับบลอนดี้นะครับก็คือบราวนี่นั่นเองบราวนี่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเขาเกิดจากความผิดพลาดโดยบังเอิญของคนอบขนมคนหนึ่งที่อบออกมาแล้วเนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะทำเค้กช็อกโกแลตแต่เค้กช็อกโกแลตของเขาดันไม่ฟูซะเนี่ยมันดันเป็นความบังเอิญที่อร่อยเหลือเกินนะครับในการทำบราวนี่เนี่ยนะครับช็อกโกแลตแบบที่เราใช้เนี่ยครับเขาจะเรียกเป็น baking chocolate นะครับจะเป็นช็อกโกแลตที่ไม่หวานนะครับเราจะใช้ทั้งหมด 185 กรัมนะครับเราจะต้องไปละลายเขาก่อนโดยที่ตอนนี้ผมตั้งหม้อน้ำร้อนไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็สับช็อกโกแลตเพื่อที่ทำให้เขาละลายง่ายๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเวลาที่เราละลายช็อกโกแลต เราตั้งน้ำร้อนนะครับให้เดือดอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมหาชามที่ทนความร้อนแล้วเราก็เอาช็อกโกแลตที่เราสับแล้วเนี่ยนะครับ ลงไปเลยครับเอาแล้วล่ะเราใช้เนยในปริมาณเท่าๆกันนะครับช็อกโกแลต185 กรัมเนยก็185 กรัมเช่นเดียวกันนะครับเนยเนี่ยผมหั่นให้เป็นก้อนเล็กๆเพื่อทำให้เขาละลายได้ง่ายด้วยเช่นกันสิ่งที่จะต้องให้คุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับลองดูนะครับว่าผิวตรงนี้จะไม่ติดกับน้ำเห็นไหมฮะเขาจะสูงกว่าน้ำถ้าเผื่อคุณผู้ชมไม่มี ภาชนะลักษณะนี้ใช้เป็นชามแก้วที่ทนความร้อนก็ได้นะครับเราจะให้ความร้อนจากน้ำเนี่ยไอน้ำเนี่ยเขาละลายช็อกโกแลตแล้วก็เนยไปช้าๆครับอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาดูพิมพ์ที่ใช้ทำบราวนี่สูตรนี้กันนะครับคุณผู้ชมสามารถปรับตามขนาดของถาดหรือพิมพ์ที่มีได้อันนี้ผมใช้8 คูณ 8 นิ้วนะครับเราก็ลองกระดาษให้ดีระหว่างนี้เราก็เปิดเตาอบไว้ด้วยที่180 องศานะครับ ระหว่างนี้นะครับเราต้องการไข่ทั้งหมด3ฟองครับให้ฟองหนึ่งมีสัก60 กรัมนะครับ เอาแล้วล่ะน้ำตาลเนี่ยในสูตรนี้นะฮะท่านผู้ชมน้ำตาลเราใช้ถึง440 กรัมนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าวันนี้เราใช้ช็อกโกแลตแบบที่เป็น unsweetened เขาจะไม่มีรสหวานเลยนะครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับเกลือเราใช้ไม่เยอะนะครับประมาณเศษ1/4ช้อนชาเท่านั้นนะฮะแล้วก็วานิลา2ช้อนชานะครับนี่ใช้มือตีเลยครับอย่างเงี้ยฮะ น้ำตาลเยอะจริงๆนะฮะไม่ต้องคนให้ละเอียดอะไรมากมายเนี่ยครับน้ำตาลก็ยังเป็นทรายๆอยู่นะครับพอแล้วครับหลังจากนั้นนะครับนี่ครับช็อกโกแลตของผมก็ละลายดีแล้วนะครับเวลาที่เรายกขึ้นมานะครับเราเช็ดน้ำที่ใต้ภาชนะนิดหนึ่งอย่าให้น้ำเขาหยดลงไปนะครับแล้วก็เอามาผสมกับส่วนผสมไข่นี่แหละครับ แล้วล่ะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับส่วนประกอบสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องใส่ลงไปนั่นก็คือแป้งแป้งใช้น้อยมากครับ170 กรัมเท่านั้นเองนะครับเราก็ร่อนแป้งอเนกประสงค์ลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็พร้อมที่จะเทส่วนประกอบลงในพิมพ์แล้ว เอาละครับพร้อมเข้าเตาอบแล้วครับเราใช้เวลาอบประมาณ 35-40 นาทีนะครับอย่าให้สุกเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสุกเกินไปแล้วเนื้อบราวนี่ของเราจะแข็งกระด้างนะครับแล้วครับโอ้โหระหว่างนี้นะครับที่เราคอยให้บราวนี่ของเรากำลังสุกอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องล้างเขียงไว้ก่อนครับเพราะว่าเราจะต้องตากเขียงให้แห้งก่อนที่เราจะใช้มาตัดบราวนี่หลังจากที่เขาเย็นแล้วนะครับและแน่นอนนะครับน้ำยาล้างจานที่พลใช้เนี่ย กลิ่นมะนาวด้วยครับเรียกว่าเวลาล้างแล้วมือหอมนะครับในขณะเดียวกันกลิ่นไม่ติดเขียงเราครับ ละครับก็ล้างให้สะอาดเรื่องของเขียงนะครับผมแนะนำนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้แล้วคุณผู้ชมล้างเสร็จแล้วเช็ดเขาให้แห้งๆหมาดๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีที่ตากเขียงลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเขาจะยกสูงขึ้นมาจากตัวพื้นเล็กน้อยนะฮะจะทำให้ไม่เกิดเชื้อราด้วยจะดีกว่านะครับเอาละครับเดี๋ยวไปคอยบราวนี่ของเรากันดีกว่าครับ ประมาณ 35-40 นาทีนะครับคุณผู้ชม ลองมา test ดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับผมกำลังจะบอกว่าบราวนี่สูตรนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องสุกดีนะครับคุณผู้ชมนี่เวลาดึงออกมายังเหมือนจะเลอะๆแฉะๆนิดๆนะครับแต่แค่นี้ครับพอแล้วฮะเขาจะหนึบๆหน่อยอันนี้จะเป็นแบบ fudgy ยังจะแบบหนึบๆอยู่นะครับเอาละครับหลังจากนี้เราก็พักให้เขาเย็นตัวลงอย่างดีอย่างสนิทเลยนะครับก่อนที่เราจะตัดเขาเป็นชิ้นๆครับเอาละครับเย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นสวยงามตามขนาดที่ต้องการนะครับ ปกติแล้วผมแนะนำนะครับว่าแช่เย็นได้แต่เราจะต้องหาแบบว่าใส่กล่องไม่ให้เขาแห้งนะครับแล้วก็เวลาทานอย่าเข้าไมโครเวฟนะครับถ้าเผื่อเราเข้าไมโครเวฟแล้วมันจะเหลวเกินไปนะครับเอาครับโรยผงโกโก้เล็กน้อยเพื่อความสวยงามครับ เอาละครับเสร็จแล้วครับฟัดจ์บราวนี่ของพลนะฮะอยากจะกระซิบบอกคุณผู้ชมนะครับว่าบราวนี่สูตรนี้เขามีดีจริงๆอยากให้ลองทำดูแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะครับเข้าไปดูสูตรได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com วันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ